ตามสูตรเขาเลย อันนี้ เป็นแปลงของชื่ออะไรเนาะเจ้าของสวน
แม่ลัดดาวัลย์
อ๋อ
กับ
ลัดดาวัลย์
พ่อ
ลำเชิญ
ลำลำเซิน
ลำเซินอุ้ยกี่ปีแล้วคะนี่
สาม
สามปีได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยวางแผน้ให้ตั้งแต่
โอ
ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ เป็นพื้นที่โล่งๆมาช่วยวางแผนชี้ปลูกตะขบตะขบ
อ๋ออืม แล้วแล้วดินนี้เป็นดินแบบไหนเนาะนี่
ดินเหลืองครับ
เริ่มแรกเป็นดินเหนียวเลยค่ะ
ดินเหลืองเนาะ
เริ่มแรกเป็นดินเหนียวท้องนาเลยค่ะ
อ่ะ อืมอืมเอาตะขบมาลงก่อน
ครับ
หนึ่งปีนี้เป็นรูปแบบเลยนะคะอาจารย์ ตะขบลงก่อนหนึ่งปีแล้วค่อยเอาผักหวานมาลง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแนะนำให้ลงตะขบก่อนปีหนึ่ง
แล้วก็ปลูก ปลูกรอบเลยเนาะน้อยนี่เนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
รอบเลยสองสี่ห้าห้าต้นเลยได้นี่โอ้นี่เก็บเก็บได้สักปีแล้วคะนี่
ค่ะ
เก็บได้กี่ปีแล้ว
เก็บ บ่บ่คำนวณครับแล้วแต่มันออกดอก
เริ่มเริ่มเก็บได้ตอนอายุจักปีคะ
เก็บปีไก่ครับ
อ๋อเริ่มเก็บปีกายอ๋อ
เริ่มเก็บปีไก่
จริงๆจริงๆบอกเจ้าของแปลงว่าให้เขารอเขาอายุสามปีก่อน
สองปีก็เก็บได้แล้ว
ค่อยเก็บยอด เพราะว่า
อืม แต่มันหลายใช่ไหม
ต้นต้นเขายังเล็ก แต่ทีนี้พอเห็นปีที่สองเห็นเขาแตกยอดขึ้น
<laughs> มันเยอะ
อ่า
จริง
เออ
ปล่อยแล้วแล้วสำคัญก็คือปล่อยให้ให้คนอื่นเก็บเองด้วยค่ะทีนี้เละเลยจริง ๆเขาจะโตกว่านี้นะคะ
อืม
เออ
ปีกายก็เลยบอกว่าปีนี้หยุดอย่าให้คนอื่นเขาเก็บ เพราะว่า เขาเก็บเขา เขาจะเก็บยังไงเขาก็เก็บนะคะเขาไม่นึกถึงว่า
บางคนก็เจ็บไม่เป็น
ใช่
อืมเก็บไม่เป็นนี่เป็นยังไงคะเก็บไม่เป็น
เนี่ยทำให้ต้นผักหวานมันมันแกรนอย่างนี้ค่ะ
อ่า
จริงๆอ่ะถ้าถ้ามันไม่เก็บมันจะโตกว่านี้ ถ้า
อืมต้องให้มันโตๆเลย
ถ้าถ้าเก็บ
บางคนก็เด็ดเนี่ย
อืม
คือคือยอดกิ่งกระโดงก็คือต้องปล่อยให้เขาโต
เด็ดเด็ดเด็ด เด็ดเด็ดไปเลย
แต่จริงๆมันต้องเอาชิดยอดเลยใช่ไหม
ก่อนค่ะ
ครับครับ
เออตรงชิดอย่างนี้เลย
เนี่ยก็คือต้นเขาก็โทรมเลยค่ะ
เออเออ
ก็คือต้องให้เขาอายุสามปีก่อน
อันนี้โทรมแล้วเหรอเราก็ว่างามอยู่นะ <laughs> อืม
โทรมค่ะถ้า ถ้าถ้าปีกายไม่ไม่เก็บเขาเยอะเกินไปนะเขาเขาจะงามกว่านี้ค่ะ
ขายโลเท่าไหร่คะ
เขาจะประมาณนี้ละ
ใช่
แต่นี้ก็คือแกน
ขายโลเท่าไหร่คะนี่
ก็คือยอดอย่างนี้ค่ะ
บ้านเรา ได้กิโลละเท่าไหร่
ยอดกิ่งกระโดงเนี่ย
เขาขายโลละสองร้อยครับ
จริงๆอ่ะต้องปล่อยให้เขาโต
โลสองร้อยอ๋อ
เขาแค่อายุสองปีไปเก็บเขา
อืมให้น้ำสปริงเกอร์เนาะโอ
ครับ
้ สวยเลย แต่ดีแล้วเนี่ยอย่าให้สูงด้วยนี่จะได้เก็บง่ายสูงมากเดี๋ยวมันเก็บยาก <laughs> อืม โอ้สวยเลย โอ้แสดงว่าแทบไม่มีต้นตายเลย
ครับ
ใช่ไหมคะ โอ้เยอะเลยเนาะนี่โอ้เอาขี้วัวมาใส่เหรอคะนี่
ที่ที่อ้อยครับ
อ๋อใส่ขี้วัวด้วย
ปุ๋ยอ้อยครับ
อ๋อแล้วก็ไล่ให้น้ำไปเนาะ
ครับ
ท่าเข้าท่า
ใช่ค่ะก็คือเราปลูกไปเยอะ
พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่คะนี่ทั้งหมด
ประมาณไร่นี่นะครับ
ไร่หนึ่งเนาะโอ้มีต้นผักหวานกี่ต้นบัดนี้
ครับผม
มีหลายบ่ต้นผักหวาน
ที่แรกก็เอามาเป็นพันหมดแล้วครับ
เป็นพันอ๋อ
ครับ
เหลือเหลือครบเหลือทุกต้นบ่คะ
เดี๋ยวครับ ติดเบิดมันนะสำคัญ
อืม ติดหมดบ่มีตายเลย
ครับผม
อ๋อ โอ้แต่ตะขบนี่ก็สูงคุมหมดแล้ว
อายุก็คือ
อืม น้อยกำลังโฆษณาอยู่ มีอะไรอวดบ้าง
นี่แค่นี้แหละครับ
อ๋อแต่งามเนาะงามเนาะดีใจไหมนี่ได้ขนาดนี้
ครับผม
โอ้ได้ผลแล้วนี่ โอ้เอาฟางมาคลุมด้วย
มันคนเดียวไม่รู้จะทำอะไร
โอ้ดีแล้วมันโอเคอยู่นะคะนี่สวยมากเลย
อืม
แดง อืม โอ้สมบูรณ์มากนะคะเนี่ยเนี่ยแกเก็บ แกเก็บได้แล้วเนี่ย ผลผลิต
เดือนหน้าก็ออกแล้วเนี่ย
อืม
เดือนหน้าก็ออก
เดือนหน้าออกแล้วใช่ไหมเออเดือนหน้าเก็บได้แล้วเนาะน้อยเนาะ
ครับผม
คงใส่โฆษณาอยู่ทางโน้น
แต่หัวหน้าคนว่าไม่ให้เก็บ
เออ ไม่ให้เก็บว่าให้รอก่อน
ครับ
แต่มันใหญ่นี่แต่เขาทำดีดีนี่
รอมัน ทาง ลำต้นขึ้นก่อน
ใส่ปุ๋ยให้ให้ขึ้นทางลำต้นก่อน
ครับ
แต่ดีนี่ทำรูปแบบนี้ที่ว่าเอาฟางมามาคลุมเนาะแล้วก็ใส่ขี้วัวไว้รดน้ำแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะย่อย ย่อยลงไป
เดี๋ยวมันดินแห้ง
อืมดินจะได้ คุมดินไว้เนาะ
ครับ ลงมาข้างล่างครับ
เออแกทำเข้าท่าดี
ลงข้างล่าง
สวยสวย น้อยอันนี้ใครแนะนำเขาให้เอาขี้วัวอะไรมาใส่แบบนี้ เขาเนี่ย
อันนี้ก็คือความเข้าใจ ก็คือ
อ๋อมันงามแต่ดีอยู่ค่ะดีอยู่คุมดินเนาะ
บำรุงหน้าดินค่ะ คลุมดิน
เออคุมดิน
ก็คือพวกพวกมูลสัตว์ต่างๆเนี่ยที่เอามาใช้เนี่ย ไม่ไม่มีผลต่อการทำให้ผักหวานเติบโต แต่บำรุงหน้าดิน
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่า ปุ๋ยที่ทำให้ผักหวานเติบโตก็คือ สารอาหารก็คือเศษอาหารในครัวเรือนเราเอามาหมักเป็นปุ๋ยน้ำหมัก
อ่า น้ำมัน
มันจะมีแร่ธาตุอาหารอาหารครบค่ะเป็นปุ๋ยชนิดน้ำ
อันนี้ถ้าใส่ ถ้าใส่พ่อเดือนมันสิเป็นด่างตั้งไตได้หัก
ปุ๋ยชิ้นน้ำเสร็จแล้วไหมก็ราดไปปกติ
อืม
ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่ต้องมาฉีด
นะ
ถ้าเขาใส่อันนี้
พ่นค่ะก็คือ
อ่า
อืม
เราราดลงดิน
เราราด ค่ะไม่ไม่ได้มาบำรุงใบบางบาง
อืม อันนี้ก็จะเป็นพวกไนโตรเจนก็ได้อยู่น้อย
บางท้องที่เน้นไปฉีดบำรุงใบผักหวานแล้วทีนี้ ก็คือ มันมันยอดออกมามันเอกลักษณ์เขามันมันหายไปคือเขาบำรุงแค่ดินให้ยอดเขา เขาทำของเขาเองค่ะ
อ่า
พอเขาออกยอดมาพวกพวกกลิ่นพวกกลิ่นพวกรสชาติอะไรต่างๆมันจะคงความเป็นผักหวานป่า ถ้าเราไปบำบำรุงใบเยอะๆเหมือนทางไอ้ บ้านหมอที่เขาทำน่ะเน้นงามๆ
อืมอืม
เวลาเอามาทานอ่ะ มันมันรสชาติผักหวานกลิ่นผักหวานมันหายไปค่ะมันงามอยู่งามมากยอดงามแต่ว่าเอกลักษณ์ผักหวานกลิ่นมันไม่หอม
อืม
ไม่มันไม่หวาน ค่ะอันนี้พันธุ์อะไรคะ
เราจะทำกลิ่นยังไงล่ะน้อย
ผักหวานโคกค่ะ
เราจะทำกลิ่นยังไงล่ะเพราะว่าถ้าเราใส่อย่างนี้ก็เหมือนเราดูแลบำรุงหน้าดินไปแล้วพวกนี้มีธาตุอาหารเด้ มีไนโตรเจนมีอะไร
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ก็คือเราไม่ได้ไปฉีดพ่นใบเขาเราให้อาหารทางดินได้ค่ะ
อืม
ให้ได้ก็คือการออกยอดออกใบต้นเขาทำของเขาเอง ไม่ใช่ว่าเราไปรัดขั้นขั้นตอนเอาปุ๋ยเอาฮอร์โมนไปฉีดใส่ใบใส่ต้นเขา
อ๋อความหมายของน้อยคืออย่าไปพ่นตรงนี้
ใช่ก็คือไม่ต้องฉีดพ่น
แต่เดี๋ยวมันก็สังเคราะห์ของมันเองพวกธาตุอาหารพวกนี้เออ
ให้เขาใช่ค่ะ ค่ะ
สังเคราะห์แล้วเขาก็ดูดขึ้นไปกิน
ค่ะก็เหมือนเหมือนเหมือนตามภูเขาสมัยก่อนผักหวานตาม
ก็ได้เหมือนกัน แต่ไม่แนะนำให้พ่นทางใบ
ป่าธรรมชาติตามภูเขาหลายคนว่าใครเอาปุ๋ยเอาอาหารไปให้ ไม่ใช่ในภูเขามันมีสัตว์เยอะแยะ พวกมูลสัตว์อะไรต่างๆค่ะ มันก็เป็นปุ๋ยโดยธรรมชาติเขาออกมาก็คือหน้าแล้งกลิ่นของเขามันถึงได้หอม
อืม
อืม
ค่ะ การให้น้ำก็มีส่วนให้น้ำให้ปุ๋ย ก็อย่างปีกายปีกายมีคนแนะนำว่า เออหากกิ่ง ไอ้ลิดใบเพื่อให้ยอดออกน้อยว่าไม่จะเป็นอยู่ที่การควบคุมน้ำผักหวานป่าเปียกสลับแห้ง ให้น้ำเต็มที่อย่างเงี้ยแนะนำเขาสองรอบแล้ว แล้วทีนี้ปล่อยแห้งค่ะ ปล่อยให้แห้ง
สักหน่อยออกเองแตกเองอืม
เดี๋ยวเขาเรียนรู้ใช่เขาจะตาย มีน้ำให้กินอาจจะตาย เดี๋ยวออกยอดมาทีเนี้ย
อืม
คือคือแค่เข้าใจ <laughs> คือให้น้ำไปตลอดก็ไม่ออกค่ะ มันสบายเกินไป
อืมอืม
ให้น้ำให้เต็มที่อ้าวสดชื่นเต็มที่แล้วทีนี้งดเลยทีเนี้ย
ปีกายนี่ตอนมันออกดอกหลายคักงามคัก
ออกดอกแล้วบอกคะนี่มีดอกหรือยัง
มันจะรู้ตัว
บ่ทันมีมีแต่ยอด
เออเออมีแต่ยอด
ปีนี้ปีนี้ก็คือ
เต็มต้นหลายคัก
มีต้นแม่ไหม
แนะนำให้น้ำให้ปุ๋ยมาด้วยกัน
ต้นแม่ที่เคยจะได้หมากมีไหม
เริ่มหัวก็ปลูกอันนี้อันนี้กี่
น่าจะได้
เออยังยังไม่ได้เนาะ
ปีคะเนี่ย
สามปีค่ะ
สามปีอ่ะ
อ๋อสามปีได้ต้นประมาณนี้
สามปี เนี่ยถ้าถ้าปีกายไม่ไม่ไม่เก็บไม่ละเลงเยอะนะจะงามกว่านี้
ได้เงินหลายเด้อเนาะปีกายเนาะ
ก็เก็บได้มือละสิบโลน่ะ
เออโอ้สิบโลโลละสองร้อย
เออ
จ้ะ
เอออืม
มันมันอยู่กับตะขบ
แต่ว่าคันช่วงใดมันบ่ยอดบ่ยอดเขาก็บ่ได้เงิน
เวลาเขาออกยอดมามันตื่นตาตื่นใจค่ะเขา
อืมอืมอืม
ช่วงใดมันออกมันก็ได้
ออกมาเหมือนขนเม่นเลยนะคะ หน้าเขาออกมันจะ
อืม อืม
เดี๋ยวกุมภาก็มาให้ได้นะ
เยอะงาม
อืม
เอาแบบ
งาม
ประมาณกุมภาใช่ไหมคะ
สวยๆอืม
อืม
ถ้าถ้ามีนาน่าน่าจะ
กุมภาก็มาได้แต่ว่าแต่ว่าช่วงที่จัดเราน่าจะสักมีนาอืม
ยังยังไม่เท่าไหร่ ถ้ามีนาเข้าหน้าร้อนผักหวานป่าเป็นพืชที่ชอบอากาศ
มันมีผล
หลายฮักอีหลีงามมันหลายหลายคัก
ร้อนอบอุ่น ยิ่งร้อนอ่ะ ค่ะเยอะ
อืม
หลายฮักอีหลี
ละลานตาจริงๆค่ะ
อืม
ถ้าจะเห็นแบบสวยๆก็คือ
ฟงหมดทุก
ไปปลายมีนา
นั่นเลย
ทุกเออนี่เลยเนาะ
ค่ะอาจารย์ จะได้เห็นผักหวานติดลูกอ่อนที่สวนด้วย
นี่ มันจะออกมาตาม
การติดลูกผักหวาน การออกดอกติดลูก
แตกกิ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็ออกจะใบออกมนๆหน่อยนะน้อยนี่เนาะต้นนี้เนาะมันจะมีผสมผสมกันเนาะ
พัน สายพันธุ์โคกค่ะอาจารย์
อืม
ก็คือจัดว่าอยู่ในสายพันธุ์โคก นะอย่างต้นข้างหลังเนี่ยที่แบบกิ่งกระโดง
คืออะไรถ้ามันมองว่าอบรมอะไรสักอย่างไว้
ถ้าถ้าไม่เด็ดกิ่งกระโดงลำต้นเขามันจะ
มีดงมั้งไหมเนี่ย
แต่เราต้องมันให้ได้ความดีงามของ
ขึ้นยอดเยอะกว่านี้อยู่
อืม
ตรงนั้นมาเราก็มาทำภาพให้มันสวยก่อน
แต่นี่ไปเด็ดเขาเล็กเกิน
อืม
ที่มันแตกขึ้นเยอะๆเนาะ
แต่ดูฟอร์มต้นแล้วก็คือแนะนำให้น้ำกับปุ๋ยมาปีนี้ไม่แน่
พร้อมกับอาจจะได้ลองทดสอบสักแปลง
อืม
อาจจะเห็น
หนึ่งที่เราทำมาหรืออะไรเงี้ย
มีต้นที่ออกดอก
ออกดอกได้ผลเนาะอืม
ค่ะ ดูฟอร์มต้นเขาสมบูรณ์
และขั้นตอนอย่างที่อบรมไป
เนี่
อืม
ก็บางโรงเรียน
ยอย่างนี้ปลูกเป็นกอ
ก็จะได้แต่บางวันนั้นแบบไม่มีอะไรแล้ง
ปลูกเป็นกอก็คือข้อดีของเขาก็คือ ถ้ามีต้นที่มันเป็นดอกตัวเมียเราก็เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์
แต่เอาเงินมาไม่ใจ
อืม
ค่ะมันจะจะแยกได้
ต้องรักน้องมาก่อน
อืมแต่เขาสมบูรณ์ดีเนาะพูดถึงเนาะอืม
ต้องกลัว
สมบูรณ์ดีมาก
อัน แม่แม่เปิดเปิดหากที่ผักหวานมันมันอันนี้ให้อาจารย์เบิ่งมีมีอยู่น้ำมันเซาะ
สมบูรณ์มาก
มันเป็นอย่างรากมันอันนั้น
น้ำมันเซาะมันเดินโชว์เดินลาก
จะได้เห็นราก
อ่
เลยอ่ะ
จะได้จะจะได้เห็นเอตะขบกับผักหวานผักหวานจุ๊บรากตะขบ
า เออนี่นี่นี่
ไหนไหนดูหน่อยสิ
ตรงไหนสิ
จุบกันนี่
เออในรากตะขบอ่า
เขารักกันมาก
นี่นี่จุบกันนี่นี่
ผักหวานรากมันจะขาวตะขบมันจะดำ
เห็นราก อาจารย์คะนี่เห็นเลยนะคะเนี่ย
เอ้า
ใช่ไหม
รากมาเลยนะคะเนี่ย
มันมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าต้องจับ
ถ่าย
เอามันขาดบ่เนี่ยมัน
ยอ
อ่า
ขาดเนี่ย
ขาดบ่
ถ่ายใกล้ๆ
อ่าราก
เนี่ย นี่นี่นี่มันจะจุ๊บกันอย่างนี้เลยนี่
อืม
เนี่ย
นี่ก็นี่เดี๋ยวอันนึง
เนี่ยเนี่ยใช่
นี่นี่นี่จุบเลย
นี่ก็มีนี่
รากสีดำนั้นคือรากของตะขบเนาะ
ตะขบ อันนี้ผักหวาน
เวียนยังไง
เนี่ยเขาจุ๊บกันเลยเนี่ย
อืม
จุบกันแล้วนี่นี่
ติดกันเลย
อืม
เออ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เออ
อ๋อเหมือนแบบ
จะลงแผ่นพับไง
รากมันอิงอาศัยมันฝังกันเลยอ่ะ
เนี่ยค่ะถึงได้ว่าเขาเดินไปด้วยกัน
เป็นรากเบียนนะคะมันจะไปกินกับเขาอืม
หาอาหาร เนี่ยรากผักหวาน
อืมเนี่ย
นิสัยเดียวกันกับตะขบเลยค่ะเขาจะออกมา
แล้วต้นแล้วเล็กๆก็ไปเบียนเล็กๆนั่นนี่เนาะใช่ไหมนี่รากเล็กๆนะ
ใช่ค่ะ
นี่จุบ
ไปแบบไปไอ้นี่เขาเลยอะไปขโมย
เล็กๆกันเออมันนี่
เหมือนเหมือนเหมือน
อืม
อาหารเขาเลยอะ
เหมือนเขาเกาะแขนเดินไปด้วยกันค่ะ
อืม อืม